ติดประตู ติดประตู ประตูอันนี้ คนเฒ่า ติดประตูเลื่อน เลื่อนเอา ตาเป็นคนอันนี้กำลังใส่ แต่ของเขาเรียบร้อยแล้วเพื่อนบ่มีไงโอเคละ พวกเขางานทั้งหมดแล้วทั้งนอกก็แล้วละ เดี๋ยวนี้ตอนบ่ายก็มีงะเขาอ่ะ เขา ก็ถ่ายรูปกับตาเนี่ยนี่ แกกำลังใส่ประตู ปกติประตูนี้จะใส่แบะข้างในคนละบาน แต่อัน ตาบอกว่า เปิดยากเนาะคนเฒ่าเนาะ เพราะว่าน้ำหนักมันหนักนะ เพิ่นข้อเป็นประตูเลื่อนได้ว่าเนาะคนเฒ่านะลูกเพิ่นว่านะ เพราะว่ากลัวปอปิดบ่ได้เพราะคนเฒ่า ที่แรกเพิ่นซื้อมาเพิ่นจะปิดนะปิดซ่องฟัง เข้าห้ากัน เนี่ย ก็เลยว่าจะปิดบานแบบนี้น่ะ ตาก็ว่า กลัวเพิ่นลำบากเนาะคนเฒ่า ก็เลยทำเป็นประตูเลื่อนให้ตาถิดมาทำให้ ใส่ลูกล่อเพื่อน แกใส่ลูกล่อนะ แกใส่ลูกล่อ ตาทำให้ก็ทำยากอยู่ได้ล่ะเพื่อน แต่แกก็ทำได้อยู่ แล้วแกจะทำตีไม้กอบ แกจะตีไม้กอบตรงนี้ตรงกลางซ่องฟัง มันจะตีจะนี่ เพราะว่ามันจะเป็นรางมันจะยึดข้างลุ่ม ไม้มันหนักมันอันตราย แกกำลังลองอยู่รางใส่ลูกลอกอยู่เพื่อน แกออกละ อันนี้แกจะใส่น็อตยึดให้มันติดกัน ไหล แกกำลังลอง รอรถอยู่ <laughs> พอแกทำเลย เขาก็ยืมมือไม่ค่อยตึงนะเพื่อนให้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อน เนี่ยที่แกทำลูกลอกตา เดี๋ยว เรายืนเราก็ปอดขาเพื่อนเดี๋ยวเขานั่งก่อน นั่งท้ายด้วยเพื่อนเด้อแต่เขาหายาแนวเรียบร้อยละ หนักนะเพื่อนประตูหนักนะเพื่อน ก็ใส่ยากอยู่ด้วยล่ะเพื่อน แกลองอยู่ เดี๋ยวตาจะมาช่วย เดี๋ยวปูคนนึงปูมาช่วย เขาไปอยู่ใกล้เพื่อนไม่ได้หรอกเพื่อนทำงาน เขาท่ายอยู่ไกลๆเนี่ย ปิดประตูแล้วก็โอเคแล้วเพื่อนจบเกมละ เดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยว่ากัน อันนี้ ปูกำลังจะห้าเคียงออกเคียงเชื่อมนี่ เพิ่นใส่หลางแล้วเพิ่นวิ่งละ แล้วเพิ่นจะเอาน็อต เอาประตูปิดนั่น เป็นประตูล็อก มับ แล้วทางลุมนี่เพิ่นจะตีหลางให้กำนึงยึดบ่ให้มันดินนะเพราะว่าประตูมันหนักเนาะ
กูเอาเจาะเนี่ย
อันตราย
แกมัน
ปูจะไปเจาะแป๊บน้ำก่อน
ต้องยิบเลยยิบ
เดี๋ยวให้ตาทิดทำคนเดียว
ดึงเข้าดึงออก
ทำประตูลอยเพื่อน ยากเก้านะว่าจะว่าว่ายากนะเพื่อนถ้าทำบ่แน่นหนาบ่ได้นะอันตรายประตูมันหนัก ประตูไม้สักหนักนะเนี่ย ทีแรกท่านเพิ่นซื้อมาซ่องแบะเพิ่นว่าจะใส่แบบของบ้านเฮานะที่ใส่ ซ่องข้างนะก็ปิดเข้าห้ากันนะ วันนี้ ลูกเพิ่นก็ห่วงเนาะห่วงตาว่าคนเฒ่า จะจับจะย่างมันจะปิดกันลำบากอย่างนี้นะเวลาเป็นฝนเป็นลมเนาะ เพิ่นก็เลย ถามว่าทำประตูเลื่อนได้ว่าเนาะ ตาทิดก็ว่าได้อยู่เนาะ แกกำลังทำ เดี๋ยวก่อนถ้าเพื่อนเอาแว่นตาก่อน แว่นตาเขาก็บอกมา แกกำลังวัดอยู่ ปล่อยไปทำยังก็ปอ
ตัวนอน
ตาจะไปตั้งเหล็กไปยึดเหล็ก อากาศก็ร้อนเพื่อนไปเดี๋ยวนี้ ตาทำเดี๋ยวเขานั่งทายเอาเด้อเพื่อนเขาปวดขา งานเขาบ่มีละตอนบ่ายนี่เขามีอ่ะ ต่อแต่นั่งเล่นเป็นหมู่ตานะว่าจะเดี๋ยววันนึงถ้าถ่ายรูปนี่ได้สัก2-3คลิปแล้วเขาอีกขึ้นไปเล่นกับหลาน จะขึ้นไปเล่นกับน้องกระตัน ใช้ลูกล้อเพื่อน แกกำลังลองอยู่
ตกเกินไปหมด
แกกำลังดูอยู่ กำลังคิดกำลังใจสมองอยู่เพื่อน ยากก็นะ ถ้าเป็นบานสแตนเลสก็ไม่ยากหรอกเพื่อนมันเบานะอันนี้มันเป็นไม้สักนะ มันเป็นไม้สักมันหนัก <laughs> ถอดออกถอดเข้าวิ่งเล่นอย่างเด็กหน่อยเพื่อน <laughs> ยกออกยกเข้า ลูกเลาะลูกเลาะ แกกำลังดูอยู่ แกกำลังดูลูกเลาะอยู่ ต้องเช็คนะเพื่อนลูกล้อต้องหมุนนะ หมุนให้เข้าจังหวะดีๆ เดี๋ยวตอนที่แกติดแกยังเขาจะถ่ายเป็น สัก3คลิปเถอะคลิปทำประตูนะ เพราะว่าแกต้องลองแล้วก็ เอาออกเอาเข้า แกยังไม่ได้ตีไม้กอบเลย แกจะตีธรณีประตูไว้ถ้าบ่มีธรณีประตูมาอยู่ ก็ห้องธรณีประตูเพื่อน เข้าไปแล้ว <laughs> ถ้ากัปตันมานี่กัปตันจะเล่นนะนี่ชอบแต่มาบ่ได้ดอกกว่า เวิ้งใส่ลูกสลันข้อหยะกับไม้มันอันตรายเพื่อน เขาก็ยังอยู่ใกล้บ่ได้เลย มันต้องมุ่นนะ ถ้าประตูมันเข้าประชิดมันก็ลำบากนะเพื่อนถ้าประตูเข้าประชิดมันก็จะลำบากนะ แกกำลังห้าที่ประตูข้างบนมันเข้าประสนิท ทางลุ่มมันสนิทแต่
มอง
แกก็วนเนี่ยทอดออกทอดเข้านะเปลี่ยนกับลูกล้อนะ ดูลูกล้อคือเก่า มันจะหมุนนะยากนะเพื่อนไม่ใช่ว่าของง่ายๆเด้อเพื่อนเฮ้ย อย่าไปคิดว่ามันง่ายๆนะลูกลอกนี่เนี่ย ถ้าพอเข้าจังหวะก็ได้นั่น เก็บเปลี่ยนนะ แกแล้ว ปัจจัยว่าปุ๊บปับจะเข้าใดนะเพื่อน มันยากนะไอ้ทำลูกเลาะเนี่ยถ้าคนบ่ อูยังไงถ้าคนบ่เก่งแต่นะบ่จะบ่อวดนะถ้าคนบ่เก่งแต่นะเพื่อนมันเข้ายากนะเพราะลูกเลาะนี่มันจะมีมันมีจะ เนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ย พอเดี๋ยวแกจะหมุน หมุนแล้วห้าจังหวะเข้าไหมถ้าเข้าบ่ได้ก็ต้องกลับออกมาแหม ถ้าเข้าบ่ได้มันไม้เป็นมันห่างเพื่อนตัวนี้เนี่ย ตัวที่มันจะชิดกันนี่มันห่างพอแกเข้าไปไหม เฉพาะที่แกทำนี้เป็นสิบสิบรอบแล้วนะที่แกทอดออกทอดเข้านี่เพื่อน ก็ใจว่าจะใส่เข้าไปปุ๊บ จะได้ปั๊บนะ อันแกอันนี้เขาทายแค่ชักๆนะที่แกวนก่อนหน้าเขานี่เป็นสิบสิบรอบละ
อืม
ได้ปะ
ได้
ได้แล้ว
ต้องเอาลงเงาเงาว่า
<laughs> แกว่าเงาแต่เงาว่านี่ต้องเอาลงเนาะ
ออก
อันนี้ก็ตีกบแกตีกบ อันนี้ธรณีประตูที่แรกมันบ่มีนะเพื่อน นี่ มันบ่มีแกจะตีซอกเส้นอันข้างนอกนี่แกจะตีจนถึงพุ่นเลย ถึงที่ว่าตัวพุ่นน่ะ เพราะว่าถ้าปตีบ่ได้ประตูมันข้างรูมันจะสะเทือนไงมันบ่มีที่ยึดแกจะยึดอันนี้เขา ห้องประตูธรณี ตัวกั้น ธรณีประตู เข้าไปให้ กว่าจะได้นะเพื่อนเอ้ย กว่าแกจะเข้าได้นะเพื่อนนานเข้าไปละ <laughs> กำลังลอกอยู่